ดรวุฒิปลดล็อกทุกปัญหาการเรียนนะวันนี้เราจะมาตะลุยข้อสอบเข้าเตรียมอุดมกันนะเราจะมาดูกันซิว่าข้อสอบเตรียมอุดมสมัยใหม่ๆเนี่ยนะปีหลังๆเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงยากง่ายแค่ไหนนะเด็กๆครูบอกเด็กๆไว้อย่างหนึ่งนะข้อสอบเข้าเตรียมอุดมหรือมหิดนวิทยานุสรหรือกำเนิดวิทย์เนี่ยนะข้อสอบไม่ได้ยากทั้งหมด แต่เป็นข้อสอบจะมีทั้งยากและง่ายผสมกันดังนั้นนะถ้าข้อไหนไม่ยากเด็กๆต้องทำได้ถ้าเด็กๆทำข้อง่ายๆไม่ได้หรือข้อไม่ยากไม่ได้โอกาสที่เด็กๆจะเข้าได้โอกาสที่เด็กๆจะทําคะแนนได้ดีๆน้อยโอเคไหมสำหรับข้อยากนั้นก็ต้องแล้วแต่ละละว่าเด็กๆฝึกมาเยอะแค่ไหนนะถ้าเด็กฝึกมาเยอะเนี่ยโอกาสที่จะทำข้อยากได้ก็มีเยอะ แต่ถ้าเกิดข้อไม่ยากเนี่ยเด็กๆต้องทำได้ทั้งหมดมันถึงจะมีโอกาสผ่านนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่านะข้อนี้ข้อสอบเข้าเตรียมอุดมเป็นข้อสอบปีไหนเรื่องอะไรมีสไตล์การทำเป็นอย่างไรดูกันนะอันนี้นะเป็นข้อสอบนี่ T u 2 5 5 9แปลว่าเป็นข้อสอบปี2559นะแล้วก็ ข้อสอบยากหรือเปล่าเรามาดูกันสินะอ่ามาอ่านโจทย์กันนะกําหนดให้ A อ่ะอะไรเนี่ยดอกจันดอกจันเนี่ยอย่างนี้มันคือเขาเรียกเป็น Operation เป็นตัวปฏิบัติการนะ A Operation B เท่ากับ A คูณด้วย 3A บวก 2B นะ แปลว่าอะไรตรงนี้เดี๋ยวครูอธิบายตรงนี้ให้ฟังนิดนึงนะแปลว่าถ้าเกิดเราเอาตัวเลข2ตัวมาโอ peration ด้วยดอกจันแบบนี้นะเครื่องหมายดอกจันแบบเนี้นะ a จะต้องแทนที่ตรงนี้ทั้ง2ตัว b ก็จะต้องแทนที่ตรงนี้โอเคไหมนะตัวหน้าเนี่ยคือ a ใช่ไหมแทนด้วยตัวนี้กับตัวนี้นี่ที่ครูชี้ให้ดูแล้วก็ตัว b ก็แทนทีต่ตรงนี้โอเคไหม แต่เงื่อนไขต่อไปของ AB คืออะไร AB จะต้องเป็นจํานวนเต็มบวกนี่อย่าลืมนะต้องเป็นจํานวนเต็มบวกแปลว่าอะไรมันเป็นเศษส่วนไม่ได้มันเป็นศูนย์ก็ไม่ได้มันเป็นได้เฉพาะจํานวนเต็มเป็นเศษส่วนก็ไม่ได้ทศนิยมก็ไม่ได้โอเคนะนี่แหละเป็น เงื่อนไขบังคับนะเงื่อนไขบังคับสําหรับเรื่องเรื่องนี้นะมันจะไม่ยากก็เพราะตรงนี้แหละถ้าเกิดเด็กๆเข้าใจเงื่อนไขพวกนี้นะเด็กๆจะรู้เลยมันเป็นภาคบังคับของตัวเลขจาเอาไว้มันเป็นภาคบังคับของตัวเลขนะเพราะฉะนั้นเมื่อเด็กๆรู้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเรามาดูกันดีกว่าข้อนี้มันยากหรือง่ายอย่างไรนะโจทย์เขาบอกว่าถ้าเกิดนะ x operation กับ y เนี่ยนะได้203แล้ว เปลี่ยน y operation x จะเป็นเท่าไหร่นะสิ่งหนึ่งที่เด็กๆห้ามคิดเลยนะเฮ้ย x operation กับ y ได้2 0 3 y operation กับ x ได้2 0 3มไหมไม่มีทางนะอย่างน้อยก็ดูช้อยเด็ดไม่มีนะมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะมันไม่เหมือนกับบวกกับคูณเนาะถ้าบวกเนี่ยสลับได้คูณสลับได้เนาะหารสลับไม่ได้หานสลับไม่ได้นะโอเคอ่ะงั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าข้อนี้ทำยังไงนะจาก a operation b เท่ากับ a คูณด้วย 3a บวก 2b เพราะฉะนั้น x operation กับ y อุย operation คุูเขียนไม่สวยเลยน้ไม่เป็นไรนะ x operation กับ y เนี่ยมีค่าเท่ากับ203ใช่ไหมแล้ว x คือตัวหน้าในที่นี้ก็ต้องกลายเป็นอะไร x คูณด้วยอะไรคูณด้วย 3x บวกด้วย 2b ก็ต้องเปลี่ยนเป็น y มีค่าเท่ากับ 203เนี่ยปัญหาเกิดแล้วนะปัญหาเกิดแล้วเอ้ยเราไม่เห็นรู้เลยตรงนี้มันเป็นสมการ2ตัวแปรมันเป็นสมการ2ตัวแปรเนี่ยแล้วเราจะรู้ได้อย่างไงเนี่ยว่า x เป็นเท่าไหร่ y เป็นเท่าไหร่มันน่าจะมีได้หลายมันน่าจะมี2สมการนั่งถึงจะรู้แต่อย่างเมื่อกี้ที่ครูบอกนะเด็กๆนะเมื่อกี้ที่ครูบอกเลยก็คือตรงนี้มันเป็นเรื่องของอะไรนะการบังคับทางตัวเลขเอ้ยอะไรคือบังคับทางตัวเลข1นึง เกับ B เป็นจำนวนเต็มแล้วเป็นจำนวนเต็มบวกปุ๊บลบไม่ได้0ู์ไม่ได้เศษส่วนไม่ได้ทศนิยมไม่ได้นะดังนั้นมันจะบังคับที่ไอตัวเลข203นี่แหละเด็กๆนะ203เด็กๆนะลองไปนึกดูสิเอ้203อะไรคูณกันได้203ครูบอกได้เลยนะมันมีไม่เกิน2ตัวคูณกันนะในที่นี้ครูไปทำาปละมันก็คืออะไรมันคือ7คูณด้วย29นะ 7คูณด้วย29เอา้าวเด็กๆเราลองดูว่ามันเป็นตัวอื่นไม่ได้จะบอกว่าเป็นเอ๊ะมันเป็น1คูณด้วย2อมได้ไหมมันจริงๆมันเป็นได้นะั้น1คูณ203เนี่ยแต่เวลามาใช้กับตรงเนี้ยมันใช้ไม่ได้โอเคไหมแต่เมื่อมาใช้กับตรงเนี้ยคูณด้วย29เนี่ยให้เด็กๆสังเกตดูนะนะตัว x เป็นจำนวนเต็มนะแล้วก็ 3x กบวก2 y ก็ต้องเป็นจำนวนเต็มมันเป็นจำนวนเต็ม2จํจำนวนกับคูณกันนะแล้วมันได เข้า okay, ไหมเพราะฉะนั้นครูบอกว่าอะไรครูบอกว่าอย่างเงี้ยเราสามารถบอกได้เลยนะว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับ7บอกได้ทันทีเลย x มีค่าเท่ากับเคือตัวนี้แหละตัวนี้แหละเอ๊ะถามว่าเอ้ยแล้ว x เป็นยี่สิบเก้าไม่ได้เหรอครูนะถ้า x เป็นยี่สิบเก้านะลองเอามาใส่ตรงนี้ดิมันเกินยี่สิบเก้าแล้วเพราะวันเป็นลบไม่ได้นะนี่แหละคือการบังคับทางตัวเลขนะการบังคับทางตัวเลขดังนั้นเราบอกว่าถ้าเกิด x เป็นเปุ๊บอีกตัวหนึ่งละ่ะอีกตัวหนึ่งจะต้องเป็นอะไร อีกตัวหนึ่งจะต้องเป็นยีบกาวก็คือไอตัวไอตัวเนี้ยนะจะต้องเป็นยีบกาวเพราะฉะนั้นจากตรงนี้จะได้เป็น 3x บวกด้วย 2y งนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากับยีบกาแต่เราบังคับเรียบร้อยแล้วใช่ไหมว่า x เป็นเท่าไหร่เราบังคับแล้วว่า x เป็นอะไร x เป็น7ดังนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น3คูณด้วย7บนะบวกด้วย 2y เท่ากับ29 3 7 21ย้ยายไปก็เป็นลบ21 29ลบย1ก็ได้8 y 2 y เท่ากับ8เพราะฉะนั้น y เดียวก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ4เห็นไหมนี่คือสถานการณ์บังคับทางตัวเลขเลยนะข้อสอบเตรียมอุดมออกอย่างนี้เรื่อยๆนะหลายๆที่ก็ชอบออกแบบนี้นะเมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเราบอกแล้วอ่ะได้ละเเป็น7 y เป็น4แต่โจท์ถามอะไรโจทย์ถาม Y อ p e r a t i o n x นะเท่ากับเท่าไหร่เช่มนยะลคือ4 y เราคือ4 operation กับ x x, x. คืออะไร x คือ7ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะนะเราไปดูกันนะตัวหน้านะตัวหน้าคือ4ตัวหลังคือ7เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็น4คูณด้วย3คูณตัวหน้าตัวหน้าคือ4บวกด้วย2คูณด้วยตัวหลังคืออะไรคือ7อืมอ่าเราก็จะได้ค่าละก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย4คูณด้วย4 3 12บวก7 2 14นะก็จะกลายเป็น4คูณด้วยอะไร26 26คูณ4ได้อะไรได้1 0 4ได้แนละ้วเห็นไหมข้อนี้ก็สังเกตดูนะข้อนี้เด็กๆหลายๆคนถ้าไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้นะจะถามว่าเอ้ยอย่างนี้เนี่ยตั้งแต่สมก,การนี้แล้วใครจะไปรู้หรอว่ามาได้ยังไงนะเด็กๆจำเอาไว้นะจำเทคนิคนี้เอาไว้เลยนะข้อนี้ก็ถือว่าถ้าเกิดรู้เทคนิคปุ๊บข้อนี้กลายเป็นข้อไม่ยากลนะ แต่ถ้าเด็กๆไม่เคยเจอมาเนี่ยเด็กๆจะมีความว่าโอ้มันมันอะไรเนี่ยใครจะทําได้วะชอบพูดคํานี้เนาะแต่เมื่อเรามาฟังครูเรียบร้อยล้ะเราก็จะรู้วิธีการคิดละนะโอเคนะครับนะข้อนี้ก็ ผ่านไปได้ด้วยดีถ้าเกิดเด็กๆฟังแล้วยงงงังงงๆตรงไหนนะครูแนะนําเลยนะให้เด็กๆย้อนกลับไปนะย้อนกลับไปดูอีกหนึ่งรอบฟังอย่างชา้ชาๆโจทย์เทคนิคที่ครูบอกนะโจทย์เทคนิคที่ครูบอกแล้วก็ลองทําด้วยตัวเองดูลองไปหาโจทย์สไตล์นี้มาฝึกทําเองดูนะโอเคนะครับนะข้อนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะอย่าลืมกดติดตามเพจของครูนะกดเพจด็อกเตอร์วุฒ บล็อกทุกปัญหาการเรียนในเพจ Facebook หรือช่อง Youtube ของครูนะช่อง Youtube ของครูคือช่องนี้แหละดร์วุฒบทล็อกทุกปัญหาการเรียนนะอย่าลืมกดติดตามนะอย่าลืมกดติดตามกด C first แล้วเราก็จะเจอกันนะอาทิตย์หนึ่งหลายข้ออยู่นะครูมีเวลาครูก็ทำมาให้เด็กๆได้ดูกันนะได้ดูกันอย่างต่อเนื่องนะเราไปดูกันว่า ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนะโอเคนะครับเจอกันข้อถัดไปด็อกเตอรวูดบทล็อกทุกปัญหาการเรียน